ตอนนี้ที่ร้านก็ยอดตกเงียบมาก
ลูกค้าหายไปประมาณถ้ารอบ3นี้ก็เกือบ 90%
ขายแทบไม่ได้เลย
วัตถุดิบก็หาไม่ได้ลูกค้าก็ไม่มี
ลูกค้าไม่กล้าเดินทางมาแล้ว
ค่าพนักงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เข้าเหนือไปโดยปริยายครับ
ก่อนช่วงที่โควิดมันจะหนักก็คือมีลูกค้าเข้ามาเยอะอยู่แต่พอตั้งแต่มีโควิดมาก็เงียบลงไปตามแบบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
หลังจากโรคมาก็ลูกค้าก็เริ่มหายบางวันแก้วเดียว2แก้วจากเคยเป็นหลายสิบแก้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปิดหน้าร้านขายเฉพาะห่อกลับบ้านอย่างเดียวค่ะขายแทบไม่ได้เลยเราไม่ได้ลูกค้าเลยค่ะ
ไม่มีลูกค้าไม่มีคนใช้ตังค์ส่วนใหญ่ก็จะมาจากพวกแอปทั้งหลาย
ก็มีหลายๆอย่างอ่ะก็ตอนนี้วัตถุดิบก็หาไม่ได้ลูกค้าก็ไม่มีก็ไม่รู้ทำไงก็ทนไปอ่ะ
ครั้งแรกนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมก็คือยังเยอะแต่ว่าครั้งสองยังนั่นแต่ครั้งนี้โหสุดยอด
อย่างเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหักลบแล้วเหลือหลักพันจากที่เคยได้น้อยสุดสัก10,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เหลือวันละคนสองคนเองแต่วันหนึ่งพี่ได้300อย่างเงี้ยแต่ถามว่าพี่จะมาเปิดทำไมต้องกินต้องใช้คือยังไงเราก็สะสมยอดไปดีกว่า
ลูกค้าไม่กล้าเดินทางมาแล้วแต่ว่าเราจะต้องมา standby เพื่อหวังว่าจะได้เงินกลับบ้านต้องอยู่ไปอยู่ให้ได้
สำหรับคนที่ประสบปัญหาเดียวกันกับผมนะครับขอให้มองไปข้างหน้ามองไปไกลๆผลที่เราอดทนสักวันเห็นแน่
เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้อย่าหมดกำลังใจให้ตัวเอง
ก็ให้อดทนแหละครับสู้ๆแล้วก็เชื่อว่ามันต้องผ่านไปได้
ช่วยกันดูแลมาตรการของการรักษาโควิดถ้าช่วยกันอ่ะมันก็จะได้ให้โรคนี้มันไม่ต้องเกิดขึ้นอีก
สู้ไปด้วยกันนะคะยังไงมันก็ต้องดีแน่ๆเลยค่ะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ
อ๋อเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆ
ขอให้ทุกคนสู้ๆและเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
สู้ๆค่ะขอให้ทุกคนตั้งความหวังไว้ว่าวันข้างหน้ามันจะดีกว่าวันนี้ค่ะ